ปืน snipe ที่ดีที่สุดของ Season6 คือปืนอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปครับ ก่อนไปรับชมคลิปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ โอเคก็สวัสดีวัยรุ่นทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel JamEmYz วันนี้เจมจะมาบอกเกี่ยวกับปืน snipe ที่เล่นกันเต็มแผนที่ใน Warzone ณตอนนี้เลยนะฮะ HDR ที่ว่ายิงไกลยังต้องชิดซ้าย AX50 ที่ว่าเล็งเร็วก็ต้องหลบ และสุดท้ายคา 98 ที่ว่าคล่องตัวที่สุดยังสู้ไม่ได้ ปืนนี้เป็นปืนที่รวบรวมจุดเด่นของแต่ละปืนมาไว้ในปืนเดียว นั่นก็คือปืน SP-R 208 ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใน Season6 นี้เลยนะฮะ เป็นปืนที่ยกโคตรเร็ว ยิงโคตรไกล แถมวิ่งไวอีกต่างหาก และยังปลดล็อกให้ฟรีอีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับปืน SP-R 208 ก็จะปลดล็อกให้ตอน Battle Pass Level 15 นะฮะ Level Max ของปืนก็จะอยู่ที่ Level 55 ก็จะปลดล็อกทุกอุปกรณ์ แนวการแต่งปืนของเจมก็จะแต่งแบบนี้นะครับ ตัวแรก Muzzle ก็จะใช้เป็น Monolithic ช่วยเพิ่ม damage ระยะไกลและเก็บเสียงไม่เปิดจุด แต่จะลดยกเร็วกับความมั่นคงตอนเล็งนะฮะ ตัวต่อไปตัวที่2 Barrel ครับ ก็จะใช้เป็น SP-R 26 ตัวที่ยาวที่สุดนะฮะ ช่วยเพิ่ม damage ระยะไกล ความเร็วกระสุน และการควบคุมปืน แต่จะลดยกเร็วกับความเร็วในการเคลื่อนที่ ตัวต่อไป Optic ครับ ก็ใช้เป็น Solo Zero SP-R 28 มม นะฮะ เป็น scope คูณ 7 แต่จะลดยกเร็วนะครับ ถ้าใช้ scope นี้ หรือถ้าใครไม่ชอบ scope นี้ชอบแบบซูม 2 ชั้น ก็ให้ใส่ Variable Zoom Scope ตัวนี้จะสามารถซูมได้ 2 ชั้น ถ้า scope ธรรมดาจะคูณ 3.5 และถ้าซูมอีกทีจะเป็น scope คูณ 8 นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสต็อกนะฮะ ก็ใช้เป็น XRK SP 208 Bridge นะครับ ช่วยเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ตอนเล็ง ยกเร็ว และยิงได้เร็วขึ้น แต่จะลดการควบคุมปืนและความเสถียรในการเล็งนะครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้าย Ammunition ก็จะใช้เป็น.338 Lapua Max ตัวสุดท้ายนะฮะ เป็นกระสุนที่ทรงพลังช่วยเพิ่มความไวของกระสุน damage ระยะไกล และ damage แรงขึ้นนะฮะ แต่จะลดยกเร็วกับการควบคุมปืน 2 อย่าง โอเคสำหรับของแต่งปืนของ SP-R 208 ก็จะมีเพียงเท่านี้ ก็ลองเอาไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเองดูนะฮะ และเพื่อนๆแต่งปืนแบบไหนกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปด้วยนะฮะ และถ้าชอบคลิปนี้เจมก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะ ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเจมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย คลิปนี้เจมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ อย่าลืมชมคลิปตอนเอาไปใช้จริงด้วยนะครับ
Just tell me that's it. No.
Primary L. Soldier incoming. Soldier in. Hostile dropping into the area. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
He's also using the same gun, man.
No, I'm only see.
Enemy dropping into the AO. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Kill me also.
Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming.